ในพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์นะคะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นคำสอนที่มีมากมายทีเดียวนะคะ บางครั้งเมื่อเราได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาสธรรมอย่างเรา ที่จะต้องทำมาหากินไปทำงานตามเป็นปกติเนี่ยนะคะ แล้วก็มีทุกข์ปกิณกะ มีเรื่องราวหรือต้องแบกภาระมากมาย แต่เราก็อยากจะปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ จริงๆแล้วธรรมะของพุทธองค์จะหยิบยกตรงไหนที่เราถนัดที่เราสามารถกระทำได้ สามารถทำได้หมดเลยนะคะ เพียงข้อ สองข้อ สี่ข้อ หรือ เจ็ดแปด ข้อ เพราะจะกระจายไปทั่วและเกี่ยวพันไปหมด เสมือนหนึ่งเราเริ่มต้นถือศีลเพียงหนึ่งข้อ เราก็สามารถที่จะถือศีลได้ถึงห้าข้อในเวลาไม่นาน และในที่สุดก็ขจัดความหลงไปได้ถึงศีลแปดทีเดียวค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เราควรคำนึงถึงที่สุดก็คืออย่านำความเสื่อมมาสู่ชีวิตของเรา อันนั้นเราควรจะคำนึงถึงก่อนเลยนะคะ ซึ่งองค์ประกอบที่จะทำให้เราไม่เข้าถึงความเสื่อมของชีวิต ข้อหนึ่ง ศีลค่ะ ยังไงก็ตามเราจะต้องสำรวมในศีล มีสติระลึกอยู่เสมอในเรื่องของศีล คือปฏิบัติตนเป็นปกติ จริงๆแล้วการปฏิบัติตนที่เป็นปกตินี่นะคะ หมายความว่าในสิ่งที่โลกไม่ติเตียน ไม่ทำร้ายหรือทำลาย หรือเป็นอันตรายต่อผู้อื่น คิดดีกระทำดี ทั้งกายวาจาและใจ ถ้าเราสำรวมอย่างนี้ ศีลเราก็ครบนะคะ ข้อต่อมาก็คือสำรวมอินทรีย์นะ ทางที่ป้องกันแห่งความเสื่อมนะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อนี้ สำรวมอินทรีย์ก็คือการที่หู ตา นะ หรือสิ่งที่เรา สัมผัสภายนอก จมูก หรือการได้รส นะคะ ได้กลิ่นต่างๆเนี่ย สำรวมหมายความว่าเมื่อตาเราเห็นสิ่งใด ก็อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำ อยากจะได้สิ่งนั้น จนทำให้เราต้องผิดศีลหรือเป็นอันตรายต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เราได้ยิน อย่ามัวเมาหลงไหล จนกระทั่งทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อน หรือแม้กระทั่งรสอาหารการกินต่างๆ ซึ่งจะอยู่ในข้อสามนะคะว่าประมาณในการกิน การประมาณในการกินเนี่ยจะทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรง อ้วนเกินไปก็ไม่ดี ผอมไปก็ไม่ดีนะคะ เราจะต้องรักษาศีลหรือว่าปฏิบัติตนสำรวมอินทรีย์หรือสำรวมในการกินนั้นอย่างพอดีพอดี หรือที่เรียกว่าเดินสายกลาง คำว่าเดินสายกลางคือพออิ่ม พอประมาณ และไม่หลง ไม่ยึด ไม่ติดในรสชาติอาหารนั้นจนเกินความพอดี ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งเหล่านี้คือความเสื่อมของชีวิตนะคะซึ่งเราต้องระวังนะคะ เสื่อมทั้งสุขภาพทั้งกาย และเสื่อมทางใจและเสื่อมในการปฏิบัติด้วย ข้อสำคัญข้อสุดท้ายจะต้องเป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามและตื่นตัวอยู่เสมอ คือเราจะทำสิ่งใดเราต้องตั้งใจที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จ และผลสำเร็จอันนั้นจะต้องเกิดประโยชน์แต่ตนเองและผู้อื่น เราจะต้องมีสติเตือนตนเองอยู่เสมอนะคะว่าเราอยู่ตรงไหนกำลังทำอะไรกำลังเดินเข้าสู่ความเสื่อมของชีวิตหรือเปล่า เราไม่ประมาณตัว เราไม่รู้กาลเทศะ เราไม่อ่อนน้อมถ่อมตน หรือว่าเรากระทำสิ่งใดทำให้เป็นที่ไม่น่ารัก แล้วก็เป็นที่ชังของผู้อื่นหรือเปล่า พึงเป็นผู้ที่มีสังคหวัตถุ คือมีให้ทานแบ่งปันในสิ่งที่ตนมีมากกว่าคนอื่น มีปิยวาจาไม่เอ่ยวาจาที่ระคายเคืองต่อผู้ใด จะช่วยเหลือสิ่งงานการสิ่งใด พอทำได้เราก็กระทำ เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายไม่หยิ่ง ถ้าหากว่าเรามีคุณสมบัติเพียงที่เอ่ยมาเพียงไม่กี่ข้อนี้เท่านั้นนะคะ เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่เข้าถึงความเสื่อมของชีวิตตลอดกาล สิ่งเหล่านี้ไม่ยากเลยที่จะปฏิบัติใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมว่าเราคือฆราวาส เราอาจจะไม่ได้หวังหรือได้คิดว่าเราจะเป็นอุบาสก อุบาสิกา เราอาจจะไม่มีเวลาที่จะถืออุโบสถศีล แต่เราสามารถเป็นฆราวาสธรรม ด้วยวิถีทางที่ป้องกันตัวเอง ไม่ให้เข้าสู่ความเสื่อมของชีวิตค่ะ